ไปดูเรื่องนี้หน่อยเขาบอกว่าเรื่องของการเอาคืนมันก็ต้องมีบ้าง
อืม
แค้นนี้เขาบอกว่า10 ปีไม่สายเอาคืนอะไรกันยังไงไปดูกันหน่อยครับ
เฮ้ย
นี่ให้ดูงานนี้กันก่อนคุณผู้ชมครับที่โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนาตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เขาจัดกิจกรรมคริสต์มาสแฟร์มีเกมมากมายหลากหลายให้เล่นแต่ไฮไลท์ก็คือเกมสาวน้อยเปียกน้ำเขาเรียกว่าสาวน้อยเปียกน้ำนะแต่บางที่ก็อาจจะเรียกว่าสาวน้อยตกน้ำก็ว่ากันไปนักเรียนเขาให้ความสนใจอย่างมากสนใจมากขนาดไหนอะไปดู
อ่า สาวน้อยตกน้ำค่ะ
โอ้โห
ว้าว
นี่ไงปากันใหญ่เลย <laughs> โอ้โหดู
โอ้โหโอ้โห
เปียกแล้วเปียกแล้ว
โอ้โหไม่ใช่แค่สาวน้อยอย่างเดียวนะคะหนุ่มก็โดนนะคะ
ครับ อ้าวก็หนุ่มๆสาวๆที่มาเปียกเนี่ย
อืม
คุณครูนะครับ
อ๋อ
<laughs> กติกาเกมนี้คือให้คุณครูเนี่ยผลัดกันไปนั่งเป็นสาวน้อย
จ้ะ
หนุ่มน้อยอะไรก็ว่ากันไปแล้วให้นักเรียนนี่แหละปาลูกบอลใส่ถ้าลูกบอลไปโดนลูกโป่งที่บรรจุน้ำไว้แตกโบะแตกโบะร่วงใส่คุณครูที่นั่งอยู่นั่นไงครับนักเรียนเขาบอกเลยว่าชอบชอบชอบ
ค่ะ โอ้โหชอบตอนนี้แต่ตอนผลสอบออกไม่น่าชอบดิฉันว่า
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความรักสมัครสมาน
ค่ะ
ฮะ
อืม
ชอบความรักเหรอ
ให้กับคุณครูและนักเรียน
เหรอคะ
เอาใครนะครูคนไหนนะนี่ใช่ไหม
คนนี้ใช่ไหม
ดุ
จิตพิสัย8เนี่ยคนนี้ใช่ไหมโอ้โห
สั่งการบ้านเก่งนักใช่ไหม
มา เฮ้ย
ได้เวลาเอาคืนคุณครูซะละ
โอ้โหจริงๆมีรุ่นพี่อยากมาร่วมกิจกรรม
ขำๆนะคุณผู้ชมนะดูแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะมันเป็นสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับทั้งครูและนักเรียน
ขำ
ความใกล้ชิดสนิทสนมมาก
ค่ะ ใช
ใช่
ขึ้น
่ ถูกต้อง